สวัสดีค่ะ ก็ไม่ได้นั่งพูดคุยแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ วันนี้พี่อ้อก็เลยจะมา ทักทายเพื่อนๆนะ <laughs> พี่อ้อมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะ รายได้จาก YouTube น่ะลดลงอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าพี่อ้อก็ไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรนะ เพราะว่าการทำ YouTube ของพี่อ้อเนี่ยก็คือทำเพื่อความบันเทิง แล้วก็ต้องการที่จะ เก็บคลิปเอาไว้ดูในภายภาคหน้า หรือไม่งั้นก็เอาไว้ให้ลูกให้หลานดูนะคะ ทีนี้ เมื่อเรามีรายได้นะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ หลายคนก็จะสังเกตว่าระยะนี้พี่อ้อก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะคะ เป็นเพราะว่าบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลา เราก็ไปนู่นไปนี่ เราก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ ก็มีเพื่อนหลายๆคนนะคะ ก็คิดจะถอดใจนะ ถอดใจว่าจะไม่ทำ YouTube ต่อ หรือจะทำต่อไม่ทำต่อดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่อ้อก็มีความคิดว่า ก็ลงคลิปไปเถอะนะ ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้ลงบ่อยก็ตามนะคะ การที่เราไม่ได้ลงบ่อยๆเนี่ย เพื่อนก็อาจจะลืมๆเราไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่ไปทักทายเขา เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาทักทายเราเหมือนเดิมนะ คือพี่อ้อจะมีคลิปเก่าที่ทำเกี่ยวกับต้นไม้อะซึ่งยอดวิวก็จะเยอะนิดนึงนะ มันจะมียอดวิวแบบ เป็นหมื่นเลยอะอยู่หลายคลิปมากนะคะ คลิปที่พี่อ้อทำเกี่ยวกับต้นไม้แล้วก็ทำเกี่ยวกับอาหารนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมียอดวิวเยอะมาก ซึ่งก็ได้กินบุญเก่าอะนะ ที่สมัยก่อนที่ได้เงินเดือนเว้นเดือนก็เพราะว่าได้กินบุญเก่าตรงนี้นะคะ จริงๆก็ชอบทำอาหารนะ แต่ว่า ในเมื่อเราไม่มีความสะดวก ตอนนี้ก็เลยพักเอาไว้ก่อนนะคะ ก็เลยทำเป็นคลิปแบบ สัพเพเหระแทนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เวลาไปเที่ยวไหนก็ถ่ายคลิปบ้าง ไปกินข้าวไหนก็ถ่ายคลิปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นแบบนั้นแทน ซึ่งยอดวิวมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนคลิปที่เราทำอาหารนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ก็อย่างที่บอกนะคะ บางทีกลับมาต้นไม้ก็แห้งเหี่ยวบ้างอะไรบ้าง <laughs> ก็สงสารเขาเนาะ ช่วงไหนที่คิดว่าตัวเองไม่ค่อยได้ไปไหน อยู่บ้านมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พี่อ้อก็จะ ทำคลิปปลูกต้นไม้บ้างนะคะ เพราะว่าคลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นี่ยอดวิวก็เยอะเหมือนกันนะคะ คือช่องพี่อ้อเป็นช่องแบบสัพเพเหระมากๆเลยนะ คือเราก็ไม่ได้เน้นแบบอะไรเป็นพิเศษนะคะ อยากถ่ายอะไรก็ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องว่าจะต้องเป็นช่องที่ เติบโตเร็วหรือว่าเป็นช่องที่ใหญ่อะไรนะคะ เลยอยากจะบอกเพื่อนที่บางคนที่เขาคิดที่จะถอดใจนะคะ ก็ ทำไปเถอะนะ ก็รักษาช่องเอาไว้นะคะ แม้ว่าจะไม่ได้มีรายได้ทุกเดือน แต่ว่า ก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ ครบ100เหรียญเมื่อไหร่เราก็ได้ นั่นแหละนะ ก็สู้ๆกันไปนะคะ เอาละวันนี้พี่อ้อก็พูดคุยมาเยอะแล้วนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ